สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกงาน rare item สวยๆมานำเสนอนะครับของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้ใบมีดลายดามัสกัสแท้ ปลอกหนังวัวแท้แกะลายนะครับนี่แกะลายสวยๆแบบนี้เลยแกะลายทั้งเล่มนะครับด้านหลังมี ที่ร้อยเข็มขัด พร้อมตัวล็อกหนึ่งตัวนะครับ ปลอกหนังแบบเกือบเต็มด้ามเลยนะครับนี่สวยแน่นอน เล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ มาดูรายละเอียดมีดกันนะครับ ยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วนะครับนี่ใบมีดลายดามัสกัสแท้นะครับ เหล็กตีทบ เก้าสิบเจ็ด ชั้นทบนะครับลายดามัสกัสแท้ อันนี้เป็นลายลายดามัสกัสแบบใบมีดปัดเงานะครับนี่ สวยหายากแน่นอนนะครับใบงาน ซี เอ็น ซี ใบมีดมีมิตินะครับสวยงาม ลายอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับลบไม่ออก ลายดามัสกัสแท้นะครับเล่มนี้หายากแน่นอนความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความยาวใบมีด ห้าจุดสอง นิ้วความกว้างใบมีดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นิ้ว สันหนา ห้า มิลเลยนะครับเหล็ก แกนกลาง วี จี สิบ นะครับเหล็กดามัสกัสแท้แกนกลาง วี จี สิบ เห็นแกนกลางชัดเจนนะครับสันตรงนี้หนา ห้า มิลนะครับแล้วจะ slope ให้เล็กลงนะครับ ตรงนี้เป็นกาดเหล็กปัดเงานะครับแกะลายนะครับลายสวยนะครับนี่ ด้ามจับไม้มะเกลือแท้นะครับยึดหมุดสองตัว ไม้มะเกลือแกะลายนะครับลายรังผึ้งสวยงามมากๆนะครับผมเล่มนี้ ยึดหมุดสองตัวสันท้ายมีรูร้อยเชือกเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับแข็งแรงแน่นอน ฟูลแทงนะครับ ความยาวรวมห้าจุดความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วความยาวใบมีด ห้าจุดสอง ด้ามจับอีก สี่จุดสาม สันหนา ห้า มิล มาพร้อมปลอกหนัง วัวแท้แกะลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับแบบเต็มด้ามนะครับ เล่มนี้หายากแน่นอนมีของมาแค่สองเล่มนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้ราคาเบาๆนะครับกับมีดสวยเกรดนี้นะครับมีของมาแค่สองเล่มนะครับงานสั่งทำหมดแล้วหมดเลยรอของนานแน่นอนนะครับ ใบมีดปัดเงานะครับลายดามัสกัสแท้แบบปัดเงานะครับเล่มนี้ สวยงามแน่นอนนะครับ คมกริบนะครับรับประกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางราคาเบาๆนะครับกับมีดสเปคนี้ ไปหาดูได้เลยนะครับเหล็กลายดามัสกัสแท้แบบนี้พร้อมปลอกหนังแกะลายแบบนี้ ราคานี้ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับได้กำไรบางๆหลักสิบนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของนะครับ มีมาแค่สองเล่มสนใจทักมาได้เลยนะครับ รับประกันของใหม่สวยคมกริบตรงปกให้ทุกเล่มนะครับมาดูความคมเล่มนี้กันเลยนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับ รับประกัน ไม่คมไม่สวยตรงปกไม่สวยแบบในคลิปนี่คืนเงินให้เลยนะครับผม สวยจัดๆนะครับ เล่มนี้หายากแน่นอนหมดแล้วหมดเลยนะครับ มีของมาแค่สองเล่มนะครับ ราคาเบาๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าส่งค่าเก็บเงินปลายทางก็เกือบร้อยแล้วนะครับผม สวยแน่นอนเล่มนี้ ทั้งตัวใบมีดทั้งปลอกหนัง สนใจทักมาได้นะครับ ของมีมาแค่สองเล่มนะครับ สั่งทำมาแค่สองเล่มนะครับ หมดแล้วหมดเลย รอของนานนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดพกมีดพับสวยๆ ราคาเบาๆนะครับ มีหลายราคา ราคาถูก ราคาแพงแล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับ รับประกันคมกริบให้ทุกเล่มนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอช่องทางติดต่อสั่งซื้อทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ ลูกค้าเก่าโทรมาได้เลยนะครับ มีที่อยู่ไว้ทุกท่านแล้ว ลูกค้าใหม่ขอให้เชื่อใจนะครับ พ่อค้ารับประกันให้ทุกเล่ม ทำมานานแล้วครับ สี่ห้า เดือนแล้วร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ ถ้ามีดไม่สวยไม่ตรงปกโดนด่าในคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมไม่ปิดคอมเมนต์นะครับ ใครจะคอมเมนต์อะไรได้หมดทุกอย่าง รับฟังคำวิจารณ์ครับ สวยแน่นอน รับประกันเล่มนี้ สนใจทักมาได้เลยครับ กาดเป็นเหล็กปัดเงานะครับ เหล็กแกะลายปัดเงานะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ